กราบสวัสดีค่ะป้าสังวานค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าสังวานเนาะค่ะ มาถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของป้าสังวานเพิ่นสิให้ ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางตัวใดกะมาฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณ แม่สังวานเนาะ หรือว่าป้าสังวานค่ะ
โอ้ยก็ยังว่าพันว่าไปนำกันกับแม่อีเฒ่ามีเอาเฒ่านั่น ไปเอาเฒ่าเบิดวันเบิดคืนจนหอดแจ้งได้จะเฒ่า
ค่ะ
เพิ่นนั่นบ่เอาหลายคือเจ้าคือบ่เอาหลายจ้ะอ้าบ่ขอยเอาน้อยๆเฮานั่นเอาบักหลายหนึ่งในน้ำกดว่า ปั่นเอาบีบเอาบีบเอายางมาทางเฮือนไม่อ่อยยางขึ้นมาขึ้นมา แจ้งบาดนี้ได้แจ้งเองเลยบาดท่านในหลาบซ้ำ
เอาเท่าจนแก่
เอาแต่เท่านี้น่ะ บีบเอาเจ้าว่าบีบเอาเจ้าว่ากอดคอแกก็ไม่เท่า
ค่ะ ตอนไปเอาเท่านั้นเป็นกลางคืนคือกลางเว้น
กลางคืนโอ้กลางเว้นกับพันไปเอากลางเว้นนั่นล่ะ ไปเอากลางเว้นนำกันกับเราอันความพันนั่น
ค่ะ เป็นยังเว้นเนาะ
มันเป็นยามกลางเว้น ไปเอามาแล้วว่าอู้เท่านี่เคี้ยวหลมหลมอยู่เป็นโงนเป็นโงนในน้ำอยู่เฮาว่าน้ำมันก็นึงแล้วคิดว่าในใจ
ค่ะ
เท่ามันก็เป็นเก่าแล้วคิดว่าเนาะ19บ่เฮาว่าก็มาแม่เฒ่ามันก็อายุเราก็45 45 46ปีเฮามันก็96 คิดว่ามันสิเป็นจังไดล่ะเฮาว่า
อืม ค่ะ แต่ว่ากับฝันโศกฝันหมานอยู่เด้เนาะฝันว่าได้ไปเอาเท่าจนแก่
พันไปเอาเท่าได้บักหลายหนึ่งเท่าเฮานั่น หากบ่ได้ลาบแล้วมันหูเมื่อก่อน
ค่ะ แต่ว่าหมู่ไปเอาน้ำกันนั่น
บ่มีไผมีแต่แม่อีเฒ่าคนเดียว
เพิ่นมีชีวิตบ่
บ่ตายแล้วตายแต่พ.ศ. 55พุ่น
เพิ่นตายแล้วเพิ่นเอาพ่อแล้วเพิ่นกะเมื่อมาก่อน
บ่มานำกัน
มาพร้อมกัน
เทียมกันมาเลยมาฮอดเฮือน มาเพิ่นก็มาเฮือนเพิ่นเฮาก็มาเฮือนเฮา จนได้คุยกันว่าอู้หัวขึ้นมาขึ้นฮอดลาวเจ้าว่า ขึ้นฮอดแม่เฒ่า
ค่ะ
จะได้จะมาเห็นแม่เฒ่ากำลังไม่คืนนี้ละพันเห็นแม่เฒ่ากูเทื่อบ่พันเห็นจักเทื่อ
ค่ะ
จังได้จะมาพันเห็นเราเอ้ยว่าข้างเราจะมาบอกเลขบ่งั้นมันสิเลขบ่ตกระบาดสิเราบอกกันกับเรา
ค่ะ แต่ว่าไปเอาเท่านี้ผู้ตายบ่มาส่วน
ไปเอาเท่าอะป้าไปเอาเท่าป้าแว้งเพิ่นว่าก็ไปน้ำเพิ่นเด้อสองคนไปน้ำกระทาทางเกียนพุ่น ไปทางพุ่นละขึ้นไปทางพุ่นละมองทางหน้ามันโตพุ่นน่ะสมัยแต่กี้มันเป็นห้อง
ค่ะ
มันก็ไปเอาเท่านั้นวู้ยเป็นงวนเป็นงวนอยู่
หลายแห้ง
ในน้ำหลายเพิ่นผัดเอาบ่หลายเพิ่นเอาน้อยๆเป็นหยังคือบ่เอาหลายล่ะแม่เฒ่าว่าเพิ่น
ค่ะ
บ่คอยเอาเท่านี้ล่ะอุ้ยเฮาจะเอาหลายๆแล้วว่ะเอาบักหลายหนึ่งแล้วเฮาก็ได้พายมาจนเสมานำกัน
ค่ะ
ค่ะ
มาหอดก็พอดีหอดแจงเอาเองหูเมื่อขึ้นเลยบาดนี้
โอ้ เบิดคืนก็ฝันแต่เอาเทาอยู่จั่งซั้น
เขาเอาเท่าสองคนอยู่ในน้ำนี่แหละ
แต่ว่าผู้ที่เพิ่นมาส่วนนั่นเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
ตายไปแล้วเนาะ
ตายแล้วตั้งแต่พ.ศ.
ค่ะ
55 คุณ
โอ
เพิ่น้ตาย
ค่ะ
ตายได้10กว่าปีแล้วเนาะ
มาพันเห็นเหล่ามือไปเอาเท่ากลางคืนจังไหนจะมาพันเห็นเหล่าว่าหูเมื่อขึ้นมาแล้วก็ยังคือเก่าได
ค่ะ ค่ะ ไปเอาเท่านี่บาดนี้
ในความฝันนั่นเพิ่นตายบ่
เออเราก็บ่ตายแล้วก็คนดีๆที่อันความพันเห็นเหล่าไปเอาเท่านำกัน
ความฝันเห็นดาวคือจังเป็นหมู่กันบ่ทันตาย
เออ คือจังเออคือจังบ่ทันตายเตี้ยคือจังอยู่นำกันสมัยตะกี้ตั้งแต่เรายังอยู่ดีมีแหง
ค่ะ คุยกันเซย
ไปอยู่เออคุยกันเซยติล่ะ
ค่ะ
หมู่เขาว่าเป็นผีคือจังบ่คุยบ่ท่านี่คือจังเราคุยกันตัวน่ะ
ค่ะแต่เก่าว่าเพิ่นว่าคันฝันเห็นผีนี่ผีสิบ่คุยนำคนเนาะ
เออบ่คุยกัน อันนี้เราเว้าคือเก่าเซยป่าเอิ้นป่าป้าแว้งแต่ว่าซั่นตัวล่ะ
เออค่ะ
เจ้าเฮ็ดจังได๋ล่ะเฒ่าโอ้ยเพิ่นนี่ก็ไปหลับแล้วว่าหูเมื่อขึ้นมางองมาแง่งขึ้นเลยโอ้ใจพันเห็นเราแล้วขึ้นฮอดเราหูเมื่อขึ้นมาเฒ่าเดียวนี่ยังวะขึ้นเห็นสละอยู่
ค่ะ ค่ะ
เป็นจังได๋วะ
เป็นคนที่เคยอยู่เคยกินนำกันบ่
เออก็อยู่แคมกันเฮือนเรา
ค่ะ
ก็อยู่แคมกันกับเฮือนแม่อีดาวอยู่คู่มือนี่เฮือนเราอยู่เมืองหันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เราก็45บ่แม่นบ่มัน4เท่าใดล่ะ นี่ล่ะอยู่นี่นี่ล่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นก็ตรงกับอายุเพิ่นพอดีเนาะ
บ้านเลขที่เฮือนเรา เออ
อายุเพิ่น45บ่คุณแม่
เออ อายุเพิ่น45บ้านเลขที่เพิ่นก็45
ค่ะ บาดนี้ คุณแม่สิตีตัวเลขเป็นตัวใดล่ะฝันว่าได้เอาเฒ่านี่เนาะ
ห่วยเฮาก็คิดว่า เฒ่ามันก็เป็นเก่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันคันว่าน้ำเขาสิตีใช้เป็นน้ำก็ว่าหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
19ก็ว่าได้
อืม 1991
เฮามาเออเฮาคิดว่าคน เฮาคิดว่าคันคนเพิ่นอันนี้จังไดแล้วอันความแปลอันของเพิ่นก็45ปีเนาะ
ค่ะ
เฮาคิดว่าเฮาสิแปลใส่ตะน้ำกับเฒ่าเท่านั้นไดคิดว่า
ค่ะ แต่ว่าอายุของคนตาย
ของเฮา คนตายก็45ปี45 46ยัง คันมันเว้านำลาวสิเข้า60แล้วก็บ่จักคันมันเรายังคุมื้อนี้เนาะ
ค่ะ แต่ว่าสำหรับของป้าสังวานนี่1991เนาะ
เออเลขนี่เฮาตีเอาเป็นน้ำเป็นหนึ่งเท่ามันก็เก้า
ถ้า
อื
เฮาคิดว่า 19คิดว่า
ม
ค่ะ
ติล่ะ
แต่ว่า
1991
ผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็
ก็ 45ปี
45เนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เราก็ 45ปี
45 ปีเนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็ 45โอ
บ้านเลขที่เราก็ 45ผู้เราตาย้
ค่ะ
ก็สำคัญเนาะตรงกัน
ตรงกันพอดีเลยเนาะ
ว่าเอ๊ะ
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่คุณแม่
บ่พันเห็นจักเถื่อมาพันเห็นเทื่อเดียวนี่ล่ะแล้วขึ้นฮอดเล่าเบิดวันเบิดคืนนี่ว่ะเมื่อยามนั้นละว่าขึ้นฮอดแต่ลาวเบิดมื้อเบิดจนคุยกันกับเฒ่าพ่อแวงข่อยจะได้ก็ค่อยมาพันเห็นอาแม่เฒ่าว่ะแล้วขึ้นฮอดลาวว่ะยังคือเก่าใด
ค่ะ
บ่จ่อยบ่อ้วนซ้ำเก่าลาวแบบเก่าเลย
ค่ะ แต่ว่าสามตัวนี่สิเอาตัวใดเข้า
สามโต เฮาสิเอาตัวใดมาใส่หึเฮา945บ่เว้ยหึจังไดล่ะเฒ่า
945กับอายุคนตายนี่บ่
เออ
อื
ค่ะ
945บ่เฮา 954 บ่เว้ย
มค่ะก็คืออยู่เนาะคุณแม่เนาะ
เอา 954ติ
ค่ะ
954เนาะ
คันว่ามันคนอันนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันสิเป็นศูนย์ก็สิมีอยู่บ่ศูนย์เว้ย
เพราะว่าเพิ่นได้ส่วนเฮาเกี่ยวกับเฒ่าเนาะ
เออเพิ่นพาไปเอาเฒ่า
ไปเอาเฒ่าค่ะ
ค่ะ
ไปเอาเฒ่านำกันบ่มีผู้ใดได้มีเฮาสองคนกับเพิ่นเท่านั้นใดเพิ่นก็เป็นผีแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นก็เป็นคนมาส่วน
ค่ะ
เออเพิ่นเป็นคนไปเอาเฒ่าป้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปทางไหนพุ่นล่ะไปทางเกียนพุ่นมองห้องทดตะกี้ไปเอาจะว่าเฒ่าไปเขียวๆบักหลายบักหลายไปกวนเห็นเฒ่าในน้ำสาวเอาสาวเอาเขียวอุ้มทุ่มอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นนั่นเอาบ่หลาย โตเอาหลายแห้งจะว่า โอ้บักหลายหนึ่ง
ค่ะ
บอกจ้ะ จักสิจังไดแล้วบ่
เรื่องราวความฝันของป้าสังวานมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีแล้วไว้ซ้ำนี่ที่ละเนาะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
อืม อืม อืม
ขอบคุณค่ะมาสรุป
สวัสดีจ้า
ตัวเลขของยายสังวานเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นค่ะ1991ค่ะ อายุของผู้ตาย45ปีเนาะค่ะ ยายสังวานฝันว่าคนตายชวนไปเอาเท่ามาลาบค่ะ บ้านเลขที่ของคนตายค่ะ45ค่ะ เลขของเพิ่น กันเนาะค่ะ954ค่ะ ผู้เฒ่าเนาะค่ะ954วันที่1กรกฎาคมพศ2567อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สุขๆหมานๆลำๆรวยๆเฮงๆปังๆกับตัวเลขของเมสังวานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ